ในหมู่บ้านเล็กกลางทุ่งนา มีเรื่องเล่าขานว่า ครั้งหนึ่ง เคยมีผู้ชายสองคนเป็นเพื่อนรัก แต่เพราะความโลภจึงหักหลังกันอย่างเลือดเย็น ไอ้คำกับไอ้มั่นเติบโตมาด้วยกัน แต่ไอ้มั่นเลือกเดินทางสายมืด แอบไปเรียนคาถาอาคมกับหมอผีเฒ่า มั่นเริ่มใช้คุณไสยเล่นของสะกดหญิง เล่นของทำมาหากิน แต่ทุกครั้งที่ได้ผลก็ยิ่งหน้ามืดตามัว คำพยายามเตือน แต่มั่นกลับหัวเราะ บอกว่าของพวกนี้ทำให้เขารวยเร็วกว่าเหงื่อที่หยอดลงทุ่งนา ไม่นานนัก คำถูกใส่ร้าย ถูกกล่าวหาว่าขโมยของชาวบ้าน ทั้งหมู่บ้านรุมเกลียด โดยไม่รู้ว่าแท้จริง มั่นเป็นคนทำคุณไสยใส่เพื่อนรัก คำหนีเข้าป่า แต่ไม่กี่วันต่อมา ศพของเขาถูกพบในลำห้วย ร่างบวมเขียว ดวงตาเบิกโพลง เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกคืน มั่นได้ยินเสียงคร่ำครวญ เหมือนเสียงเพื่อนเก่าตามมาหลอกหลอน จนคืนหนึ่ง มั่นหันไปเห็นเพื่อนรักยืนอยู่ข้างหน้าต่าง ร่างซีด โครงกระดูก ผิวเน่าเปื่อย ดวงตาลุกวาว มั่นกรีดร้อง ท่องคาถาใส่ แต่เสียงเพื่อนรักกลับหัวเราะต่ำๆ ของมึงกันกูไม่ได้แล้วมั่น ตั้งแต่นั้น มั่นไม่เคยได้นอนหลับ ทุกคืนมีเสียงฝีเท้าเดินตาม เสียงเล็บขูดฝาไม้ จนเขาแทบเสียสติ สุดท้าย มั่นหอบผกไปหาหมอผีเฒ่า ขอให้แกช่วยถอนคุณไสยที่ย้อนมาหาตัวเอง หมอผีถอนของออกมาได้ เป็นตะปูดำหลายสิบดอกที่ไหลออกจากท้องมั่น แต่เสียงหัวเราะเพื่อนรักยังไม่หยุด หมอผีส่ายหัว บอกว่าบาปที่ฆ่าเพื่อนรักไม่อาจถอนด้วยคาถา ต้องชดใช้ด้วยชีวิตเท่านั้น คืนนั้น มั่นวิ่งหนีไปทั่วหมู่บ้าน แต่ทุกก้าวที่วิ่ง จะเห็นร่างเพื่อนเก่าเดินตามหลังมาห่างแค่ไม่กี่ก้าว สุดท้าย เขาหนีไปถึงวัด แต่เมื่อมองเงาตัวเองในน้ำ เงานั้นกลับเป็นร่างเปรตสูงใหญ่ ปากเท่ารูเข็ม เสียงเพื่อนรักดังขึ้นอีกครั้ง ของมึงไม่ได้กันบาป มึงต้องชดใช้เหมือนที่กูชดใช้ รุ่งเช้า ชาวบ้านเจอร่างมั่น ผูกคอตายใต้ต้นโพในวัด ลิ้นห้อยยาว ตาเบิกโพลง ทุกคืนหลังจากนั้น มีเงาเปรตยืนสูงตระหง่านตรงต้นโพ ร้องไห้คร่ำครวญ เหมือนทรมานไม่สิ้นสุด ชาวบ้านลือกันว่า นี่คือกรรมที่เพื่อนรักหักหลังกัน กลายเป็นทั้งคน ทั้งผีที่ไม่ได้หลุดพ้น แล้วเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีเวทมนต์ไหนเอาชนะบาปได้ ของแรงแค่ไหนก็ไม่แรงเท่ากรรมตามทัน
เสียงคร่ำครวญดังลั่นในรัตติกาลมืดดำ เงาวิญญาณติดตามคือเวรกรรมไม่เคยลืม คนลวงเพื่อนต้องชดใช้ ถูกไฟบาปเผาผลาญ สุดท้ายกรรมทวงคืนไม่มีใครหนีพ้น เสียงคร่ำครวญดังลั่นในรัตติกาลมืดดำ เงาวิญญาณติดตามคือเวรกรรมไม่เคยลืม คนลวงเพื่อนต้องชดใช้ ถูกไฟบาปเผาผลาญ สุดท้ายกรรมทวงคืนไม่มีใครหนีพ้น